ครับเรียน
ตรงน้ำนี่เลยใกล้ๆน้ำ ห่างๆเลยห่างลำโพงเลยมาใกล้ๆน้ำ
มันจะไกลไปมั้ยน่ะ หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ วันนี้สำนักงานปปสนะครับก็จะ ขอนำเสนอความคืบหน้านะครับในคดี ตุลมิรัตน์นะครับที่เราก็รับทราบกันทั่วไป ก่อนที่จะเข้าในเรื่องของยึดทรัพย์สินในส่วนของปปสนะครับผมขอ กล่าวถึงที่มาอย่างนี้ก่อนนะครับว่า เมื่อ ตั้งแต่ปีหกสี่นี่นะครับปีปีหกสี่ปีหกห้าเนี่ย แล้วก็ปีหกสอง หกสอง หกสี่ หกห้า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนครบาลนะครับได้จับกุมผู้ต้องหาและก็ของกลางยาเสพติดนะครับจำนวนทั้งหมดหกคดี นะครับ ในหกคดีนี้เป็นคดีเครือข่ายที่รายสำคัญที่มีการยึดทั้งยาเสพติดแล้วก็ ตรวจยึดทรัพย์สิน ทางเจ้าที่ตำรวจนครบาลก็ รวบรวมนะครับมีการขยายผลก็ปรากฏว่าหกคดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันนะครับเกี่ยวข้องกันแล้วก็เป็นเครือข่ายในลักษณะที่เครือข่ายเดียวกัน แล้วเขาก็มีการสืบสวนเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะก็เพราะว่ามันเข้ามายังในกลุ่มนะครับทั้งกลุ่มของ บัญชีที่เรียกว่าบัญชีม้าเนี่ยนะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบัญชี นะครับมีเส้นทางการเงินมานะครับ แล้วก็มีการ จากนั้นก็ขยายผลอันนี้เป็นเรื่องของการสมคบด้วยนะครับใช้มาตรการสมคบ ก็มีการออกหมายจับนะครับผู้ต้องหาทั้งหมดหกรายหกคนนะครับแล้วก็เป็นนิติบุคคลอีกสามบริษัทนะครับในหกรายนี้ทาง เจ้าที่ตำรวจร่วมกับปปสได้มีการจับกุมไปสี่ราย นะครับแล้วก็หนีไปสองรายนะครับที่หนีก็คือ นายพันนรงค์กับนางสาว กัญญวีนะครับสองคนนี้หลบหนีไปนะครับที่สี่คนก็จับ แล้วก็ในตัวการใหญ่นี่ในกลุ่มนี้ก็คือนายตุลมิรัตน์ นะครับอันนี้คือในส่วนของคดีอาญาที่ทางตำรวจเขาดำเนินการ แต่ในส่วนของสำนักงานปปส เมื่อผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะครับ มีข้อหาในการครอบครองขึ้นไปในในกฎหมายใหม่คือครอบครอง ก็สามารถที่จะยึดอายัดทรัพย์สินไว้ตรวจสอบ และในทั้งหมดเนี่ยนะครับในคดีเครือข่ายตุนมิรัตของหกคนนี้กับสามบริษัทที่เป็นนิติบุคคลเนี่ย เราได้ยึดทรัพย์สินไว้นะครับทั้งหมด หนึ่งพัน กว่าล้านนะครับนี่มีหน้าถัดไปไหม ฮะ เรายึดทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยออกคำสั่งที่เลขาปปสออกคำสั่งไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ล้านในผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับและจะมีรายไหนเท่าไหร่นี่ก็ตามที่ปรากฏเนี่ยนะครับว่าในส่วนของตุนมินรัตเนี่ยเราก็ได้ยึดอายัดไว้สองร้อยสามสิบเอ็ดล้าน ส่วนของกัลยาวีเนี่ยนะครับสี่ร้อยสิบเจ็ดล้าน พันนรงค์นะครับถึงแม้ว่าสองคนนี้จะหลบหนีแต่ในทรัพย์สินที่เขาอยู่ในประเทศไทยนี่ยึดไว้หกร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะครับเพราะนั้นทั้งสองคนผัวเมียเนี่ยก็ยึดไว้พันกว่าล้าน นายดีนยังจุนทุลานี่สิบเอ็ดล้านนะครับแล้วก็ นางสาวน้ำหอมอีก หลักหมื่นนะครับนี่นี่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังพบมีหลักหมื่นอยู่นะครับปิยธิดาก็เป็นแค่หลักหมื่นเพราะฉะนั้นในทั้งหมดนี้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปดจุดห้า ล้านนี่คือทั้งหมดนี่นะครับแต่ที่ บริษัทสามบริษัทนี่เราพบว่า มีอยู่บริษัทหนึ่งนะครับ ที่ได้รับสัมปทานจากรัฐบาลเมียนมาเนี่ย ให้สัมปทานในเรื่องที่จะซื้อไฟฟ้าจากของประเทศไทยนะครับคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่อำเภอแม่สายนะครับซึ่งเราก็ได้ดำเนินการ ยึดนะครับ ทำไมสัมปทานยึดไม่ได้สัมปทานเป็นของรัฐบาลพม่าที่เขาจะมอบให้ใครก็ได้นี่เรายึดไม่ได้แต่เราได้ยึด เงินค่าประกันนะครับค่าประกันในการทำทำสัญญากับการไฟฟ้าไว้นะครับประมาณเท่าไหร่กี่ล้านนะตอนที่เรายึดไป ประมาณยี่สิบกว่าล้านนะครับแล้วก็มีบัญชีนะครับบัญชีที่ โอนไป เป็นค่าจ่ายค่าไฟเนี่ยครับเป็นมีบัญชีสิบสองบัญชีและมีบัญชีม้าอีกหกสิบเจ็ดบัญชีนะครับรวมแล้วเนี่ยที่เรายึดไว้ ที่โอนไปเป็นค่าไฟฟ้านี่ หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดห้าแปด ล้านเพราะนั้น ค่าไฟฟ้านี่เราเรายึดไว้หมดแล้วนะครับเรายึดไว้หมดแล้ว ยกเว้นว่าเหลือแต่บัญชีม้าอีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่มีเงินตอนนี้เราก็ได้ทำเรื่องอายัดไว้เหมือนกันนะครับเผื่อว่าจะมีเงินอะไรโอนเข้ามาภายหลังเนี่ยนะครับนี่ก็เสนอให้เลขาปปสอายัดอยู่ นะครับ อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่ ที่ดำเนินการเกี่ยวกับคดีตุนมินรัตนะครับส่วนขั้นตอนการซื้อขายไฟก็จะให้คุณมนพนะครับซึ่งเป็นผู้ทำการ สอบสวน ในคดีทรัพย์นี้นะครับเป็นที่จะ นำเสนอให้ทางสื่อมวลชนได้ทราบ
ครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะครับครับในส่วนของประเด็น ที่ทางสื่อมวลชนให้ความสนใจในเรื่องของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับที่มีการส่งขายไฟฟ้าไปให้กับทางฝั่งประเทศเมียนมานะครับซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยมันก็เกิดจากนะฮะบริษัทอัลลัวกรุ๊ปนะฮะอัลลัวกรุ๊ปของนายทุนมิลัดนะครับแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยนะฮะได้มีการทำสัมปทานนะได้ขอรับสัมปทานจากรัฐบาลเมียนมานะครับในการที่จะให้มาทำสัญญาซื้อขาย ซื้อไฟฟ้านะครับซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้านะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก่อนที่จะส่งการส่งไฟฟ้าดังกล่าวเนี่ยไปยัง ท่าขี้เหล็ก Township Electricity Committee ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของเมียนมานะครับแล้วทางทางนี้ก็จะ จ่ายไฟฟ้าไปให้กับประชาชนทั่วไปรวมถึงกิจการธุรกิจต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีผู้กระทำความผิดผิดกฎหมายบางส่วนที่มีการซื้อรับกระแสไฟฟ้านี้ไปใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้ไฟฟ้าเนี่ย ถามว่ามีคำถามว่าทำไมเราไม่มีการที่จะ ตัดกระแสไฟฟ้าหรือว่ายกเลิกสัมปทานหรือว่ายกเลิกการจ่ายไฟฟ้าไป เพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันถูกไปใช้ในการกระทำความผิดฝั่งท่าขี้เหล็กด้วยซึ่งตรงนี้ก็ทางท่านเลขาธิการปสเองก็ก็ก็ได้นำเรียนไปแล้วนะว่า หากมีการตัดกระแสไฟฟ้าฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยก็จะกระทบกับบุคคลประชาชนทั่วไปฝั่งท่าขี้เหล็กที่มีอาชีพสุจริตด้วยฮะแต่ว่าทาง ท่านเลขาธิการปสเองเนี่ยก็สั่งการให้กับเจ้าหน้าที่ปปสเนี่ยเข้าไปประสานงานกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยแจ้งว่าห้ามไม่ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ทำการรับเงินค่าไฟฟ้า จากกลุ่มบริษัทอัลลัวซึ่งเป็นผู้ต้องหานะครับจะรับไม่ได้นะครับ ถ้าจะรับได้ก็คือกรณีที่มีการนำเงินค่ากระแสไฟฟ้าที่ถูกกฎหมายหรือสามารถตรวจสอบได้เนี่ยนำมาจ่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองซึ่งหลังจากที่เรามีการแจ้งคำสั่งไปแล้วเนี่ยทางประชาชนกลุ่มประชาชนฝั่งท่าขี้เหล็กเนี่ยก็มีการรวบรวมเก็บค่าใช้จ่ายค่าไฟฟ้าต่างๆเนี่ยมาชำระให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายดังนั้นจึงเป็นเหตุที่ให้มีการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับกลุ่มท่าขี้เหล็กได้ในปัจจุบันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองเนี่ยก็ได้แจ้งนะได้แจ้งประสานงานไปยังรัฐบาลเมียนมาแล้วนะครับว่าให้ทำการเปลี่ยนแปลงนะผู้รับสัมปทานเป็นรายใหม่เพื่อที่จะมาทำสัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ถูกต้องนะซึ่งผู้รับสัมปทานรายใหม่ต้องไม่ใช่กลุ่มของอัลลัวกรุ๊ปหรือกลุ่มที่ผู้กระทำความผิดนะฮะกลุ่มผู้ผู้กระทำความผิดต่างๆนะครับ ฮะซึ่งการไฟฟ้าเองก็อยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับครับซึ่งหากมีการตัดกระแสไฟฟ้านะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเองก็บอกว่ามันเป็นเรื่องความร่วมมือระหว่างประเทศจะต้องมีกระบวนการของการดำเนินการที่จะต้องผ่านกระทรวงกระทรวงมหาดไทยกระทรวงต่างประเทศแล้วก็ทางฝ่ายทหารด้วยครับซึ่งก็เป็นเรื่องต้องใช้ระยะเวลาด้วยครับครับขออนุญาตนำเรียนเพียงเท่านี้ครับ
มีอะไรสอบถามไหมครับ
สองคนที่หลบหนีไปนะท่านว่าเป็นไงบ้าง
สองคนที่หลบหนีไปหน้าเดิมทีนี้ คือ พันณรงค์หรือเอ็ดดี้นะครับกับภรรยานี่ที่หลบหนีไปเนี่ย อันนี้เป็นในเรื่องส่วนคดีอาญาที่ทางเจ้าที่ตำรวจต้องติดตามจับกุมแต่ในส่วนที่เขามีหมายจับแล้วเนี่ยมันเป็นมันจะต้องดำเนินการยึดทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องของปปสที่ต้องยึดอายัดเราก็ได้ตามยึดอายัดนะครับที่พบอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ หนึ่งพันกว่าล้านเนี่ยเราได้อายัดไว้หมดแล้วนะครับ
คุณไอ้ไอ้พันพันอะไรนะ
พันณรงค์
พันนรงค์เนี่ยก็คือคุณเอ็ดดี้
เอ็ดดี้ใช่
เอ็ดดี้เนี่ยมีความสัมไอ้สัมพันธ์กับคดีเรื่องพนันไหมท่าน
ในในเรื่องคดีอาญานี่เราไม่ได้ตามเราตามแต่คดีว่าเขามีหมายจับในเรื่องไอ้ทรัพย์สิน ที่มีหมายจับคดียาเสพติดเราก็จะยึดแต่ทรัพย์สิน
คดียาเสพติด
ครับอย่างเดียวแต่ในเรื่องคดีอาญาอื่นนี่เราเราไม่ได้ติดตามแบบใกล้ชิด
ทรัพย์ที่ทรัพย์ที่เรายึดณปัจจุบันเนี่ยเราตรวจพบว่ามันเป็นทรัพย์จากเส้นเส้นยาเสพติดหรือเส้นการพนัน
คือในเบื้องต้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นทรัพย์สินที่ ผู้ต้องหามีอยู่และเราเชื่อว่าน่าจะเป็นมาจากยาเสพติดเราก็จะทำการอายัดไว้ก่อนพออายัดเสร็จทางเลขาธิการปปสก็จะตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่เหมือนกับพนักงานสอบสวนในคดีอาญาเนี่ยเข้าไปพิสูจน์ทรัพย์ในแต่ละรายการนี้ว่ามันเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับยาเสพติดหรือไม่ถ้าหากเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับยาเสพติดเราก็จะเสนอให้คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินเพื่อที่จะส่งให้อัยการฟ้องศาลต่อไปแต่ถ้าปรากฏว่าทรัพย์นี้ เป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริตนะครับจากการทำประกอบอาชีพโดยสุจริตเนี่ยเราก็ต้องคืนให้เขาแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายใหม่นะครับกฎหมายประมวลกฎหมายยาเสพติด กำหนดไว้ว่าในกรณีที่เราทราบว่าเขาได้รับทรัพย์จากยาเสพติดสมมติว่าเขาควรจะได้หนึ่งร้อยล้านเรายึดได้แค่แปดสิบอีกยี่สิบล้านเราก็สามารถที่จะขอให้ร้องให้ศาลเนี่ยอายัดทรัพย์ที่มาจากสุจริตไม่หรือเป็นทรัพย์อย่างไรอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดเอามาทดแทนได้ นะครับ
การยึดการยึดทรัพย์ของคุณเอ็ดดี้และภรรยาเนี่ยหากพบว่าในส่วนทรัพย์สินดังกล่าวถ้ามันไปสอดคล้องกับไอ้ทรัพย์ที่เขาได้จากการพนันเนี่ยตกลงใครจะเป็นคนยึดระหว่างปปสกับปปงใครจะเป็นคนยึด
ถ้าถ้าเป็นคดีไม่ใช่ยาติดปปงก็มารับช่วงต่อไป
แล้วเราจะแยกแยะยังไงว่าทรัพย์ทรัพย์ตัวนี้มันเป็นของปปสหรือปปง
นะครับ ก็ก็อย่างที่ว่าที่เลขาปปสตั้งพนักงานสอบสวนขึ้นมาเนี่ยก็จะพิสูจน์ทราบว่าทรัพย์นี้มันเป็นยาเสพติดหรือไม่ถ้าไม่ใช่ก็ส่งให้ปปงดำเนินการต่อ
ตอนตอนนี้ปปงเขาตั้งเรื่องในการยึดทรัพย์ของคุณ คุณ ผู้ต้องหาทั้งสองอย่างฮะพัน
อันนี้นี่ผมไม่ทราบนะ
ท่านคะทรัพย์ที่มีการยึดมาของในส่วนของคุณเอ็ดดี้กับทางภรรยาค่ะตอนนี้ทราบเบื้องต้นหรือยังคะว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือไม่ประมาณกี่รายการ
คือตอนนี้กำลังพนักงานสอบสวน ที่ดำเนินการอยู่ในรายละเอียดให้กับพนักงานสอบสวนที่เขาทำอยู่นะ
แล้วที่มีการยึดอายัดทรัพย์สินของทั้งคู่อะค่ะพบความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับทางนักการเมืองระดับสูงบ้างไหมคะหรือว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยาย
ขอขออนุญาตตอบย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับในส่วนของเอ็ดดี้พนรงค์เนี่ยกับกัญญาวีเนี่ย ตามข่าวที่เราติดตามเนี่ยจะพบว่า มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและการพนันจำที่ท่านเลขาได้พูดไปแล้วนะครับว่าส่วนไหนเป็นยาเสพติดก็เป็นภาระหน้าที่ของปปสที่เราดำเนินการส่วนไหนการพนันก็เป็นเรื่องของปปงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยในคดีนี้เองเนี่ยเราก็พบหลักฐานความเชื่อมโยงเพราะว่าตัวพนรงค์และกัญญาวีเองเนี่ยก็เป็นกรรมการบริษัทอัลลัวนะครับที่ทำสัญญามีการจ่ายค่าไฟฟ้าซึ่งก็อยู่ในวงจรของการที่มีเงินยาเสพติดที่โอนเข้าไปเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะมาเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดส่วนจะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ทรัพย์สินอย่างไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพนรงค์ที่เขาจะต้องมาชี้แจงหากทรัพย์สินทั้งหมดที่พบเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีเกินกว่าฐานะหรือการประกอบอาชีพโดยสุจริตเขาชี้แจงไม่ได้มันก็ถือว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดส่วนที่จะมาอ้างว่าได้มาจากธุรกิจการพนันถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับอันนี้เป็นส่วนของของคุณพนรงค์นะครับ
แล้วแล้วทรัพย์คุณคุณมินรัตน์เนี่ยที่อยู่ในต่างประเทศปปสเนี่ยมีอำนาจตรวจสอบหรือไปอายัดได้ไหม
อันนี้ต้อง ต้องประสานความร่วมมือระหว่างประเทศอีกทีหนึ่ง
หมายความว่าไง
ก็ก็ต้องประสานนะเพราะเราอยู่ๆไปยึดในต่างประเทศมันได้เพราะไม่ใช่เขตแดนไอ้อำนาจรัฐของเรา
ก็คือสรุปยึดไม่ได้
ก็ก็ต้องถามว่าทางโน้นเนี่ยโดยโดยหลักแล้วเนี่ยอย่างกรณีมีหลายคดีที่ที่ทางพม่าเนี่ยนะครับที่เราประสานไปเขาก็จะอายัด อายัดในบัญชีส่วนนั้นไว้
พม่ามีกฎหมายฟอกเงินไหม
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกัน
ท่านคะขอย้อนคำถามไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าการขยายผลของทางเอ็ดดี้กับคุณภรรยาค่ะเจอรายการทรัพย์สินที่มีความเชื่อมโยงกับทางนักการเมืองระดับสูงบ้างไหมคะ
อันนี้ ในในส่วนผมเนี่ยยังไม่ทราบเลยเจ้าที่ไม่ไม่ทราบว่าพบไหมที่ว่าไปเชื่อมโยงเนี่ยแต่คิดว่ามันน่าจะมาจากบริษัทนี้เดี๋ยวขออธิบายทีหนึ่งนะกรณีที่ทรัพย์ที่มาจากยาเสพติดเนี่ยแต่ถ้าไปอ้างว่าได้จากการถูกหวยการพนันเนี่ยเราจะไม่รับฟัง ก็ถือถือว่าเป็นมาจากยาเสพติดนะ
หมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่พบว่ามีนักการเมืองรายใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องเส้นทางการเงินตรงนี้ใ
อันนี้มีไหม
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นระหว่างอยู่ในระหว่างการทำสำนวนคดีอาญานะครับซึ่งตรงนี้จะขออนุญาตว่าน่าจะเป็นทางฝ่ายอัยการสูงสุดกับฝ่ายทางตำรวจที่กำลังทำเรื่องนี้อยู่นะครับ
อยากทราบว่าตามที่สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าไปพบทรัพย์สินของลูกสาวมินอ่องหล่ายอะค่ะ อันนี้ตรวจสอบแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
มันเป็นไง
พบจากการบุกจับในกรณีของคุณทุนหลักเนี่ย
คือในวันที่เข้าทำการตรวจค้นเนี่ยเราก็เข้าทำการตรวจยึดคอนโดมิเนียมของ คุณทุนมิลัดเนี่ยจำนวนสาม สามยูนิตสามห้องแล้วเรามีการตรวจพบเนี่ยเอกสารบางส่วนที่เกี่ยวข้องกับที่ทางผู้สื่อมวลชนถามเนี่ยนะฮะซึ่งจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยเราพบเอกสารหลายอย่างที่มันไม่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับในเรื่องของยาเสพติดนะฮะเป็นเรื่องของการ มีการซื้อขายมีการโอนเงินจากต่างประเทศมาซื้อขายแล้วก็มีการฝากเอกสารไว้ซึ่งเราก็ได้มีการสอบสอบถามสอบสวนแล้วเนี่ยก็ก็ยังไม่ได้มีคำสั่งให้ให้อายัดยึดอายัดหรือตรวจสอบผู้ผู้เกี่ยวข้องดังกล่าวเพราะยังไม่มีหลักฐานเชื่อมโยงถึงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ในระหว่างการดำเนินการเนี่ยถ้ามันมี พฤติการหรือมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเนี่ย มันเป็นทรัพย์สินเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราจะทำการอายัดตอนไหนเมื่อไหร่ก็ก็ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ
ที่บอกว่าการการจะยึดทรัพย์ในต่างประเทศจะต้องมีการประสานนะคะได้ประสานกันหรือยังอะคะ
ในในคดีนี้ไม่ทราบมีประสานหรือยังแต่ว่าในคดีอื่นให้เทียบให้ฟังว่าในกรณีที่เราทราบว่ามีการโอนเงินอย่างคดีที่ ไอ้ที่แม่สอดเนี่ยเราก็ประสานเขาเรารู้ว่ามันมีบัญชีเนี่ยโอนไปโน่นเขาก็ทำการอายัดไว้ให้เหมือนกัน
ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของคุณทุนมิลัดเนี่ยมันอยู่ต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ทรัพย์สินจริงๆแล้วเนี่ย มีทรัพย์สิน ทุนมาแลตนี่ก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายนะฮะส่วนใหญ่ก็จะทำธุรกิจอยู่ทั้งเมียนมาแล้วก็ทางเราแต่เมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางทางปปสพม่าเองเนี่ยก็ได้เข้ามาประสานกับท่านเลขาธิการปปสในช่วงของการประชุมสามประเทศเนี่ยก็ได้มีการแจ้งให้ทางปปสเมียนมาเนี่ยเข้าไปตรวจสอบข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับตัวทุนมิลัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็ความเชื่อมโยงเกี่ยวกับยาเสพติดก็ได้มีการประสานไปแล้วครับ
ประสานไปถึงการการยึดทรัพย์สินที่ที่เมียนมาด้วยไหม
ก็อย่างที่เรียนนะครับว่ามันถ้าเป็นทรัพย์ต่างประเทศเนี่ยอย่างอย่างกรณีอะไรเอ็ดดี้ที่ว่าเขาหนีไปเราก็ตรวจสอบถ้าสมมติว่าเขามีอย่างเหมือนที่ว่าที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่สามารถที่จะดำเนินการได้ก็เหมือนกับที่จีนเนี่ยเขาขอให้อายัดทรัพย์ ผู้ต้องหาเนี่ยเคยมีผู้ต้องหาหนีมาอยู่ที่นี่เขาก็ไม่สามารถที่จะเอาทรัพย์นี้ไปได้เหมือนกัน
อย่างนี้มันจะเป็นปัญหาสำหรับหน่วยงานรัฐไหมในเมื่อผู้ต้องหาเองมีความรู้ในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์ไปยังต่างประเทศเนี่ยและมันสุดท้ายมันไม่สามารถอายัดหรือยึดได้เนี่ย
อันอันนี้ก็ต้องไปแก้กฎหมายอะไรไปในในในต่อไประดับต่อไปคือตอนนี้เราก็ปฏิบัติได้ตามที่กฎหมายกำหนดขอบเขตอำนาจให้ทำได้แค่นั้นเอง
ที่แล้วพันกว่าล้านของคุณเอ็ดดี้นี่ในเมืองไทยทั้งหมดหรือว่ารวม
อันนี้อยู่ที่เมืองไทยทั้งหมดเลยทั้งทั้งสองคนผัวเมียเนี่ย
ทั้งสองคนผัวเมียเนี่ยนะ
ครับครับ
ก่อนหน้านี้คุณคุณรังสิมันต์โรมเขาแถลงข่าวว่าจริงๆปปสมีอำนาจในการยึดกิจการอลัว พี แอนด์ จี ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่แล้ว อันนี้คืออยากอยากสอบถามเป็นความรู้ค่ะว่าเรามีอำนาจขนาดนั้นไหมกรณีที่กังวลว่าจะกระทบกับผู้ใช้งานไฟฟ้าที่ท่าขี้เหล็กอะค่ะ
ก็เมื่อกี้ได้นี้ไปแล้วว่าในส่วนของอันนี้เราอายัดไม่หมดแล้วทั้งบัญชี ม้าบัญชีเงินที่รวมถึงเงินที่ ที่อะไรเป็นค่ามัดจำค่าไฟฟ้าเนี่ยยี่สิบกว่าล้านเลยเมื่อกี้นะรวมถึงอันนี้ทั้งหมดทั้งบัญชีเราทำไปหมดแล้ว
หมายถึงตัวกิจการอลัว พี แอนด์ จี Group อะค่ะปปสมีอำนาจในการแบบยึดได้ไหม
อันนี้เรายึดไปยัง
คือคืออัลลัวกรุ๊ปเขาไม่ได้เขาเป็นกิจการแค่เป็นในนามนะว่าเป็นเป็นผู้รับสัมปทานซื้อขายซึ่งหลังจากที่เราดำเนินการแล้วเนี่ยเขาก็ดำเนินกิจการต่อไปไม่ได้แล้วมันจะไม่เหมือนธุรกิจที่มีทรัพย์สินเหมือนพวก ที่มีรถบัสเหมือนอะไรในคดีอื่นๆอันนี้มันมีแค่เป็นแค่สำนักงานธรรมดาเท่านั้นเองนะฮะแต่เราก็แจ้งแล้วว่าจะไม่ให้มีการซื้อขายไฟฟ้ากับทางการไฟฟ้าอีกต่อไปครับ
ตอนตอนนี้ไฟฟ้าเขาก็ไม่ซื้อขายแล้วเขาก็ยกเลิกการซื้อขายแล้วแล้วก็ทางการไฟฟ้าก็บอกว่าให้รัฐบาลพม่าเนี่ยเปลี่ยนเอาสัมปทานเนี่ยไปให้ให้ผู้อื่น
เอ่อบัญชีม้าที่ ยึดมาในส่วนของบริษัทอันลัวใช่ไหมคะเกี่ยวกับการจ่ายไฟเนี่ยค่ะบัญชีม้านี้เป็นของคนไทยเลยไหมคะที่เราพบอะค่ะ
ทั้งหมดไปเลย อันนี้มีทั้งของไทยและไม่ใช่ไทยซึ่งทุกรายเนี่ยทางปปสจะต้องเรียก เรียกเจ้าของบัญชีมาหมดนะฮะแต่ว่าเนื่องจากมันเยอะมากก็ทยอยทยอยเรียกมา
บัญบัญชีม้าหรือบัญชีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติดใช่ไหมฮะเราถึงได้มีอำนาจในการอายัด
ก็เป็นบัญชีที่ใช้โอนเงินไปชำระค่าไฟเนี่ยค่าไฟให้กับการไฟฟ้า
ซึ่งเราดำเนินคดีกับเออบริษัทไฟฟ้าของของอันลัวกรุ๊ปที่อยู่ในพม่าใช่ไหม
คือบริษัทเนี้ย เขาให้สัมรัฐบาลพม่าให้ให้สัมปทานเขาได้ตัวสัมปทานอย่างเดียว กับบริษัทอัลลัวกรุ๊ปนะ
ที่ว่าเราจะเรียกเอ่อเจ้าของบัญชีม้ามามาสอบปากคำใช่ไหมคะจะเริ่มประมาณประมาณสิ้นเดือนนี้เลยไหมคะ
เออ ใช่ ไม่ใช่สิ้นก็ตอนนี้เริ่มติดต่อเข้ามาละทีนี้บัญชีม้าเนี่ยถ้าเป็นในกฎหมายยาเสพติดเนี่ย ในกรณีที่ เอาชื่อ ที่เอาชื่อของเราเนี่ย ไปเปิดบัญชี ธนาคารหรือว่าไปซื้อซิมการ์ด ให้กับไปใช้ในการค้ายาเสพติดเนี่ย หรือว่าเอาบัญชีของเราเนี่ยที่เปิดอยู่หรือเอาซิมการ์ดของเราไปให้ใช้กับผู้ค้ายาเสพติดใช้เนี่ยมันมีโทษในมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทเพราะนั้นกรณีพวกนี้ที่เราเรียกมาถ้าหากว่ามีส่วนรู้เห็นแต่ไม่ใช่เฉพาะเป็นเจ้าของบัญชีอย่างเดียวนะมีส่วนรู้เห็นว่าจะไปใช้ในการทำผิดยาเสพติดเนี่ยเขาต้องรับโทษอันนี้ไม่เกินสามปีเนี่ยโทษจำคุกปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
เป็นคนไทยเยอะไหมคะท่าน
อันนี้อันนี้ให้ทางเจ้าที่
ครับก็มีทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวไทยนะครับเมื่อกี้ที่เดี๋ยวผมขอย้อนย้อนไปตอบนิดหนึ่งเห็นยังยังทำหน้าสงสัยอยู่นะครับว่าบัญชีม้าเนี่ยว่ามันเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับยาเสพติดทำไมเราอายัดใช่ไหมฮะก็คือในคดีเนี่ย
อ่า ใช่
มันมีผู้ต้องหาก็คืออัลลัวและกลุ่มผู้ต้องหาซึ่งเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดนะฮะคดียาเสพติดตอนนี้เขาถูกแจ้งข้อหาคดียาเสพติดเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ยตอนนี้มันมีหลักฐานชัดเจนว่ามีการโอนเงินจากกลุ่มเครือข่ายที่เป็นผู้กระทำความผิดทั้งที่ถูกจับกุมและที่อยู่ทั้งที่เป็นเครือข่ายที่สืบสวนเนี่ยอยู่ส่วนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องของยาเสพติดโอนเข้าไปจ่ายค่าไฟฟ้าส่วนบัญชีม้าอื่นเนี่ยที่มาโอนเข้าไปเนี่ยในเมื่อเขาเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็สั่งให้มีการโอนเงินไปเนี่ยตอนนี้เราก็สันนิษฐานเข้าข้อสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบัญชีอื่นก็เป็นบัญชีเกี่ยวกับยาเสพติดแต่เราเรียกมาสอบปากคำแล้วเนี่ยถ้าใครสามารถชี้แจงได้ว่ามันไม่เกี่ยวหรือมันสุจริตหรือมันมีค่าตอบแทนใดๆที่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเราก็จะเสนอท่านเลขาธิการปปสให้เสนอเข้าคณะกรรมการตรวจสอบสินเนี่ยพิจารณาให้มีการยกเลิกการอายัดเป็นรายบัญชีไป
ยาเสพติด
ถ้าอันไหนชี้แจงไม่ได้เราก็จะยึด อายัดตามที่คณะกรรมการตรวจสอบสินมีมติครับ
ไอ้ไอ้ไอ้บัญชีม้าหรือบัญชีที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีบัญชีนักการเมืองที่โอนสตังค์เข้าไปในอันรัวกรุ๊ปมีไหม
ยังยังไม่พบ
ยังไม่พบเลยใช่ไหม
ยังไม่
แล้วจากอันรัวกรุ๊ปที่เป็นบริษัทแม่เนี่ยโอนสตังค์ไปที่อื่นเนี่ยทางปปสเป็นคนทำไหม
คือในกรณีที่ถ้าตกเป็นผู้ต้องหา นะเอาหลักๆของมันคือถ้าหากตกเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด แม้ว่าทรัพย์สินจะโอนไปบัญชีที่ไหนเนี่ยเราสามารถอายัดไว้ก่อน
ตอนนี้
แล้วก็
ตอนนี้ปปสเห็นภาพหรือยังไอตัวอัลลัวกรุ๊ปเนี่ยมีสตังค์โอนจากอัลลัวกรุ๊ปไปยังนักการเมืองมีไหม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันทางเจ้าที่มีไหม
มีไหม
ก็ก็ ก็ตอบว่ามีนะครับแต่ว่าตอนนี้รายละเอียดก็ขอขอให้อยู่ในสำนวนดีกว่านะครับ
โอเคแสดงว่าในอัลลัวกรุ๊ปใหญ่เนี่ยมีสตังค์โอนยังนัก
ครับครับ ก็อาจจะไม่ใช่โดยตรงอันรัวโดยตรงฮะแต่เป็นผู้เกี่ยวข้องที่มีความเชื่อมโยงทางเส้นทางการเงินที่เรามีการวิเคราะห์
อ่า
แต่ก็ต้องพิสูจน์เนี่ยนะอย่างอย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ว่าถึง
อยู่ครับ ต้องพิสูจน์ครับ
อ่า
แม้จะมีแต่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่ก็ต้องมาพิสูจน์กันอีกทีนึง
โอนไปนักการเมืองที่มีชื่อในปัจจุบันนี้หรือเปล่า
อันนี้ขอไม่ตอบดีกว่านะฮะ
แต่เป็นนักการเมืองระดับประเทศ
อันนี้ขอไม่ตอบนะว่าอืม
โอเค อ่าโอเค
เนาะพอเนาะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็สรุปแล้วก็คือบัญชีที่ว่า โอนเข้า แต่การไฟฟ้าเราได้อายัดทั้งหมดแล้ว ดำเนินการไม่หมดแล้ว
สตังค์ของคุณเอ็ดดี้กับเมียเนี่ยมีสตังค์มากกว่าคุณคุณมิลัดใช่ไหม
เมื่อกี้สองคนเท่าไหร่พันกว่าล้าน
พันกว่า คือสตังค์ที่ท่านยึดได้เนี่ยมีอยู่อยู่ประมาณพัน
มันมันไม่ใช่มันเป็นทรัพย์สินเลย
พันสาม ไม่ไม่ถ้าพูดนะอ่าสสตังค์ที่ท่านยึดได้ทั้งหมดพันสามเนี่ยเป็นของคุณเอ็ดดี้และเมียเนี่ยพันร้อยนะ ประมาณนั้น แล้วก็เป็นของคุณจุติรัตน์แล้วประมาณสองร้อย
อ่า
เท่ากับเหมือนเหมือนเป็นบริษัทของคุณเอ็ดดี้เลยเนี่ย
ก็ก็อันนี้ก็ในส่วนของอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีนึง
อ่าฮะ เพราะว่าสองคนนี้สตังค์เยอะมาก
ทางสองคนนี้เยอะ อันนี้มันก็เหมือนกับแค่เจ้าหน้าที่
อ่านี่เป็นคนทั่วไป โอเค ขอบคุณมากครับท่าน
ก็ก็สรุปแล้วเรายึดทั้งหมดนะทั้งในเรื่องการไฟฟ้าอะไรก็ในส่วนที่ สัมปทานเนี่ยเราก็แจ้งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแจ้งไปทางพม่าเราให้เปลี่ยนผู้สัมปทาน
เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนบริษัทสัมปทาน
คือคือมันจะมันจะไปดับไฟเขาไม่ได้หรอกเพราะชาวบ้านทั้งนั้น ใช้อ่ะ
ครับ
ชาวบ้านต้องใช้ไฟไม่งั้นเดือดร้อนทั้งประเทศ
ครับ
เดือดร้อนในส่วนเขา
ครับ
ทุกปัญหาเรื่องปิดด่านไปเลยตามกันไป
ครับขอบคุณครับ
ก็เราก็ทำในส่วนของเรา
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับท่านสวัสดีครับท่าน
ครับโอเคขอบคุณครับ
ค่ะค่ะนอกรอบก่อน ซ้อมไว้ก่อนนะซ้อมไว้ก่อน